เขาเฮ็ดหยังก็ตามเพิ่นสิลงใน YouTube ซ่อมรถซ่อมหยังซี้นะ เหมือนว่าให้ความรู้เป็นวิทยาทาน
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มามีส่วนร่วมในการบริจาคเตียงผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับสาธารณสุขของเรา บริจาคให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านแก้งยาวนะครับ ก็ตำบลภูแลนคานะครับ เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ต้องมีเตียงนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับชุมชนของเรานะฮะ ตามที่มีอยู่ก็มีจำนวนน้อยนะครับสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของเรา ก็ไม่ใช่ว่าช่องของเราหรือว่าสวนของเราจะทำเฉพาะเรื่องการเกษตรนะครับ ในเรื่องการเกษตรอย่างเดียว ผมก็จะทำหลายๆเรื่องนะครับ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ ก็อันไหนเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็จะทำนะครับ ไม่ว่าเรื่องสาธารณสุข ก็ยิ่งเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าคนก็จะมีการเจ็บป่วยนะฮะ เมื่อสูงอายุก็จะเจ็บป่วยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาร่วมบริจาคให้นะฮะ นี่นะครับ ก็ไม่มี <laughs> อ้าว ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มีแค่นี้นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ เดี๋ยวให้คุณหมอสักนิดนึงนะครับ
ก็ผมในนาม ผอ รพ.สต. นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
คุณธัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับ ก็เนื่องจากปัจจุบันนะครับ เรามีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านครับ แล้วก็เตียงเหล่านี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับในยุคปัจจุบันที่จำเป็นต้องใช้ เนื่องจากว่าสะดวกในการดูแล แต่ว่าเราก็จำกัดด้วยงบประมาณนะครับ ก็ท่านก็เป็นผู้มีน้ำใจครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอให้ท่านได้มีความสุขนะครับ ทั้งร่างกายจิตใจและก็ครอบครัวครับ ในนามผมเป็นผู้ประสานครับ ผู้ดูแลชุมชนบ้านแก้งยาวแล้วก็ใกล้เคียงครับ ก็ต้องกราบขอบคุณแทนพี่น้องของเราเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ ครับ
ร่ำรวยครับ
ครับผม ครับผม
เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม ครับผม